สวัสดีเพื่อนๆสวยขึ้นกล้องค่ะ
ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆทั้ง สิบสอง คนที่ผ่านเข้ามาในรอบนี้ด้วยนะคะ อีกไม่นานเราก็จะทราบกันแล้วนะคะ ว่าใครจะเป็น แปด คนสุดท้ายของแคมเปญสวยขึ้นกล้องกับ Pond's บี บี พลัส
ใช่แล้วค่ะ และสัปดาห์นี้นะคะเราก็เดินทางมาจนถึงลุคสุดท้ายแล้วค่ะ ที่จะตัดสินว่าใครจะเป็นแปดคนสุดท้ายหุยตื่นเต้นมากๆเลยอ่ะ ฉะนั้นนะคะใครมีกลเม็ดเคล็ดลับอะไร โอ้โห เอาออกมาให้หมดเลยค่ะ จัดเต็มกันไปเลยนะคะ และลุคในวันนี้ของเราจัดเต็มแน่นอนค่ะเฟมี่ลุคในวันนี้นะคะก็คือริบบิ้นสาวโซเชียลแห่งสงครามนางงาม
จริงเหรอคะริบบิ้นริบบิ้นเป็นสาวโซเชียลค่ะ อย่างนั้นเราก็ต้องสดใสฟุ้งฟิ้งอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ งั้นเราไปเริ่มกันเถอะค่ะอาชิ
โอเคไปดูกันเลย แน่นอนเลยค่ะว่าขั้นตอนแรกนะคะก็คือการเตรียมผิวก่อนแต่งหน้าค่ะ เริ่มต้นด้วยการใช้ Pond's บี บี Plus ตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมของ เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกด้วยนะคะ ป้องกันผิวจากแสงแดดค่ะจากนั้นนะคะก็ลงแป้งฝุ่นบางๆค่ะ เท่านี้เนี่ยก็พร้อมแต่งแต้มสีสันบนใบหน้าแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ คะ เราสองคนเนี่ยดูสวยใสสมเป็นสาวโซเชียลกันหรือยังคะ
ใช่ค่ะ แค่นี้เราก็ดูสวยสดใสแล้วก็ไม่โบ๊ะแล้วล่ะค่ะ และนี่นะคะก็เป็นลุคสุดท้ายแล้วค่ะ ให้เพื่อนๆได้จัดเต็มความสวยกันแบบให้เต็มที่ไปเลยค่ะ เราสองคนเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะ บ๊ายบาย See ya.